ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง Car Auto Center ที่นี่คือจุดศูนย์รวมของคนรักเทคโนโลยีการบิน การทหารและระบบอาวุธยุทโธปกรณ์จากทั่วโลก ที่เราจะพาทุกท่านไปรู้ลึกแบบไม่มีกั๊ก และในวิดีโอตอนพิเศษนี้เราจะพาไปรีวิวแบบเจาะลึกเกี่ยวกับเครื่องบินขับไล่ Eurofighter C ศูนย์จุดหนึ่งหก หรือที่หลายคนรู้จักกันในชื่อ Eurofighter Typhoon เวอร์ชันสเปนรวมถึงการวิเคราะห์ระบบขีปนาวุธไทยปี สองพันยี่สิบหก ว่ามีการพัฒนาประสิทธิภาพและราคาเป็นอย่างไรบ้างการอัปเกรดของกองทัพไทยในด้านนี้มีความน่าจับตามองมากเพียงใด เราจะพูดถึงทั้งหมดในวิดีโอนี้ มาเริ่มกันที่ Eurofighter C ศูนย์จุดหนึ่งหก กันก่อนนี่คือเครื่องบินขับไล่ยุคที่ สี่จุดห้า ที่ถูกพัฒนาขึ้นโดยความร่วมมือของ สี่ ประเทศในยุโรปได้แก่เยอรมนี สหราชอาณาจักรอิตาลีและสเปน โดยสเปนเรียกเวอร์ชันนี้ว่า C ศูนย์จุดหนึ่งหก และเป็นเครื่องบินขับไล่หลักของกองทัพอากาศสเปนในปัจจุบัน ความสามารถของมันเรียกได้ว่าครบเครื่องแบบ multi-role ไม่ว่าจะเป็นภารกิจต่อสู้อากาศสู่อากาศการโจมตีเป้าหมายภาคพื้นการลาดตระเวนหรือแม้กระทั่งสงครามอิเล็กทรอนิกส์ C ศูนย์จุดหนึ่งหก ได้รับการติดตั้งอุปกรณ์ทันสมัย เช่นระบบเรดาร์ เอ อี เอส เอ Infrared ไอ อาร์ เอส ที และระบบ Data Link แบบเข้ากันได้กับ เอ็น เอ ที โอ Eurofighter C ศูนย์จุดหนึ่งหก สามารถทำความเร็วได้สูงสุดที่แมคสองหรือ สอง เท่าของความเร็วเสียงโดยใช้เครื่องยนต์ อี เจ สองร้อย แบบเทอร์โบฟาน สอง เครื่องยนต์ซึ่งให้แรงขับรวมกันกว่า สี่หมื่น ปอนด์ทำให้เครื่องบินมีอัตราเร่งสูง พลิกตัวได้คล่องแคล่วและบินแบบ supercruise ได้โดยไม่ต้องใช้ Afterburner จุดเด่นอีกอย่างของ C ศูนย์จุดหนึ่งหก คือ avionics ที่ทันสมัยมากๆ และมีระบบช่วยเหลือนักบิน ดี เอ เอส เอส ที่ป้องกันภัยคุกคามจากขีปนาวุธนำวิถีได้อัตโนมัติ ในปี สองพันยี่สิบหก กองทัพอากาศสเปนได้อัปเกรด Eurofighter ทั้งหมด เจ็ดสิบ ลำให้เป็นมาตรฐานทรานเช่ สามบวกซึ่งรวมถึงการติดตั้งขีปนาวุธอากาศสู่อากาศเมตอซึ่งสามารถโจมตีเป้าหมายที่อยู่ไกลกว่า สองร้อย กิโลเมตรได้อย่างแม่นยำโดยมีความเร็วระดับแมคสี่และระบบนำวิถีที่ล้ำสมัยมากเครื่องบิน Eurofighter C ศูนย์จุดหนึ่งหก ที่ผ่านการอัปเกรดจะมีต้นทุนต่อเครื่องอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยสิบห้า ล้านดอลลาร์ส่วนเครื่องรุ่นเก่าทรานเช่หนึ่งที่ถูกอัปเกรดจะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ ล้านดอลลาร์ต่อเครื่อง ความน่าทึ่งของ C ศูนย์จุดหนึ่งหก ถูกแสดงออกมาในงาน อาร์ ไอ เอ ที สองพันยี่สิบห้า Royal International Air Tattoo ซึ่งจัดขึ้นที่สหราชอาณาจักรโดยนักบินของสเปนสามารถโชว์สมรรถนะของเครื่องบินในด้านการไต่ระดับแนวดิ่ง การเลี้ยวแบบไฮจีและการบินความเร็วต่ำได้อย่างไร้ที่ติทำให้ผู้ชมทั่วโลกประทับใจและถือเป็นหนึ่งในการแสดงที่โดดเด่นที่สุดในงาน จากนั้นเราจะพาไปดูความเคลื่อนไหวครั้งใหญ่ของไทยในปี สองพันยี่สิบหก กับการพัฒนาและติดตั้งระบบขีปนาวุธรุ่นใหม่โดยสถาบันเทคโนโลยีป้องกันประเทศ ดี ที ไอ ที่ได้เปิดตัวขีปนาวุธ สาม รุ่นหลักได้แก่ เอส อาร์ เค เก้า Skybolt Ranger เอ็ม เอ็กซ์ และ เอส เอ ที เอช โอ เอ็น สอง ซึ่งพัฒนาในประเทศทั้งหมดโดยมีจุดประสงค์เพื่อเสริมสร้างความมั่นคงของชาติ และลดการพึ่งพาเทคโนโลยีจากต่างประเทศ เอส อาร์ เค เก้า Skybolt คือขีปนาวุธพื้นสู่อากาศพิสัยใกล้กลาง ที่สามารถโจมตีเป้าหมายที่มีความเร็วสูงและบินต่ำได้อย่างแม่นยำ มีรัศมีปฏิบัติการ หกสิบ กิโลเมตร ความเร็วแมคสาม และระบบราดาร์ seeker แบบ เอ อี เอส เอ ที่ทันสมัยนอกจากนี้ยังใช้หลักการโจมตีแบบ Hit to Kill ซึ่งไม่ใช้หัวรบแบบระเบิดใกล้เป้าหมาย แต่พุ่งชนโดยตรงเพิ่มโอกาสในการสังหารเป้าหมายได้สูงมาก ราคาของ Skybolt รุ่นมาตรฐานอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดหนึ่ง ล้านดอลลาร์ต่อหน่วย Ranger เอ็ม เอ็กซ์ เป็นขีปนาวุธพื้นสู่พื้นแบบ Tactical ที่มีพิสัยการยิงประมาณ สองร้อย กิโลเมตร ใช้ระบบนำวิถีแบบไฮบริดที่รวมระหว่าง Inertial Navigation กับ จี พี เอส ทำให้มีความคลาดเคลื่อนเฉลี่ย ซี อี พี น้อยกว่า ห้า เมตร ถือว่าแม่นยำมากสำหรับสนามรบปัจจุบัน ราคาประมาณ หนึ่งจุดห้า ล้านดอลลาร์ต่อหน่วย และในปี สองพันยี่สิบหก มีการติดตั้งแล้วมากกว่า แปดสิบ ลูกในหน่วยปืนใหญ่ของกองทัพบก สาทรลบสองคือขีปนาวุธแบบ cruise missile ที่พัฒนาโดยไทยเพื่อโจมตีเป้าหมายบนพื้นดินและเป้าหมายเคลื่อนที่ทางทะเล สามารถยิงจากเรือรบและฐานยิงภาคพื้นได้ พิสัยยิง เจ็ดร้อยห้าสิบ กิโลเมตร บินติดพื้นแบบ Low Observable ใช้ระบบ Terrain Following และมีหัวนำวิถี Electro Optical Seeker ซึ่งสามารถล็อกเป้าแบบเคลื่อนที่ได้แม่นยำมาก ราคาประมาณ สองจุดแปด ล้านดอลลาร์ต่อหน่วย และได้เริ่มติดตั้งในเรือคอร์เวตเต้รุ่นใหม่ของกองทัพเรือ ในปี สองพันยี่สิบหก ไทยยังได้อัปเกรดระบบ อาร์ บี เอส เจ็ดสิบ เอ็น จี จำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบ หน่วยให้มี Thermal Imager รุ่นใหม่และระบบควบคุมแบบดิจิทัล พร้อมเชื่อมต่อแบบเรียลไทม์ ทำให้ระบบ MANPADS มีประสิทธิภาพมากขึ้นค่าใช้จ่ายในการอัปเกรดอยู่ที่ประมาณ สองแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน ดอลลาร์สหรัฐต่อชุดนอกจากนี้ไทยยังได้พัฒนาเวอร์ชั่นของ เอช วาย ยู เอ็น เอ็ม โอ โอ สอง บี จากเกาหลีใต้ภายใต้ชื่อชาคริกาดซึ่งเป็นขีปนาวุธบาลิสติกพิสัย ห้าร้อย กิโลเมตรที่สามารถเจาะเป้าหมายทางยุทธศาสตร์ได้อย่างแม่นยำไทยยังได้ติดตั้งระบบควบคุมและสั่งการอัตโนมัติใหม่ชื่อว่ารักษาไมซึ่งพัฒนาโดยใช้ เอ ไอ และระบบประมวลผลแบบเรียลไทม์ที่สามารถตรวจจับขีปนาวุธของศัตรู และตอบโต้โดยอัตโนมัติภายในเวลาไม่กี่วินาที ระบบนี้เชื่อมโยงกับศูนย์บัญชาการ สิบห้า แห่งทั่วประเทศและมีแผนจะเชื่อมต่อกับระบบดาวเทียมในอนาคต ในการฝึกซ้อม Hanuman Response และ Iron Lotus ปี สองพันยี่สิบหก ขีปนาวุธของไทยได้ผ่านการทดสอบจริง เอส อาร์ เค เก้า สามารถทำลายโดรนเป้าหมายได้กว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ Ranger เอ็ม เอ็กซ์ ยิงเป้าเคลื่อนที่แบบยานเกราะได้แม่นยำ และ เอส เอ ที เอช โอ เอ็น สอง ยิงเป้าเรือเป้าหมายที่เคลื่อนที่ได้ในระยะ หกร้อยแปดสิบ กิโลเมตรสำเร็จอย่างน่าประทับใจ เมื่อรวมค่าใช้จ่ายทั้งหมดในการพัฒนาระบบขีปนาวุธในปี สองพันยี่สิบหก ไทยใช้งบประมาณรวมกว่า สองจุดห้า พันล้านดอลลาร์ หรือประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของงบประมาณกลาโหม ซึ่งแสดงถึงความมุ่งมั่นของรัฐบาลไทยในการเสริมสร้างความมั่นคงทางยุทธศาสตร์แบบพึ่งพาตนเอง เมื่อเปรียบเทียบกันทั้งสองด้าน ไม่ว่าจะเป็น Eurofighter C ศูนย์จุดหนึ่งหก ของสเปน หรือระบบขีปนาวุธไทยในปี สองพันยี่สิบหก ทั้งสองต่างก็แสดงให้เห็นถึงความก้าวหน้าทางเทคโนโลยี การอัปเกรดและการวางแผนเชิงยุทธศาสตร์ที่ชัดเจน C ศูนย์จุดหนึ่งหก ยังคงเป็นหนึ่งในเครื่องบินขับไล่ที่คล่องตัวที่สุดในยุโรป และระบบขีปนาวุธของไทยก็เป็นการพลิกโฉมที่ทำให้ไทยกลายเป็นผู้นำในอาเซียนด้านการป้องกันประเทศ หากคุณชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม Car Auto Center เพื่อไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆเกี่ยวกับเครื่องบินรบอาวุธยุทโธปกรณ์และข่าวการทหารจากทั่วทุกมุมโลก ขอบคุณที่รับชมแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า